สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตาล gaming นะคะ ก็จะพามาเล่นเกม Free Fire ก็ก่อนจะไปรับชมแล้วก็ดูกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินนิดนึงนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่น ไต่แรงนะคะ ก็คนเดียวไปเลยสิคะ หน้าขาวจั๊ว ปากไม่ทาหน้าเหมือนศพ คือหน้ากับคอยคนละสีเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์ สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดีล่ะคะ เอาคนนกดีกว่า มันไม่มีใครลงโอชินกใช่ไหมทุกคน เราจะไต่แบบขอบขอบวงแต่ว่า รอดแน่ๆมั้ง นี่อัพเกาะด้วย เอาเน็ตเล็กโอ้ย โถกระถัง ยังก่อนเดี๋ยวหัวขาด เน็ตคือแหลกมาก เยี่ยวเยี่ยวก็มีปืนนั่นเดียวอ้าว เพลงอะไรก็ไม่รู้อยากร้อง งงกับตัวเองอ่ะพูดเองเออเอง พูดอยู่คนเดียวงงมาก แล้วฉันก็ไม่มีก็อออ อะไรครับเนี่ย เน็ตยังแหลกเลยเจ้าเธอ เหลืออีกสี่สิบธง นี่ต้องอุ๊ย แอบก่อน ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ เอ้า มันอัพเกาะเราไปแล้ว นี่ไง มันต้องขึ้นมา อ้าวไม่ขึ้น ไหนมันวิ่งไปไหน อ๋อนั่นนั่น อืมนี่ เจอแล้ว วิ่งพันนี้วิ่งพันนี้ก็เรียบร้อยสิสาว มันมีเอ็กโทนเราจะไม่เข้าไปตรงนั้น โอเคหมด อืม อุ้ย อืม เราอะนิดเดียวตัวเธอ มันยิงเข้าหัว อุ้ยอุ้ยคน ไปไหนแล้ววะ วงอย่ามาสิ วงอะคือมาไม่เท่าไหร่คือประเด็นคือไม่มียาเลย แต่ตัวเมื่อกี้มันจะมายิงเราแน่ ที่คนไปที่ไหนเนี่ย นั่นไง วิ่งมาปั๊บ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 มันมัน ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ยิงเข้าวัวไปเม็ดหนึ่ง เอาหายเธอมันหายไปแล้ว ไหนมันวะ อุ้ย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  โอ้ยไม่ไหวแล้ว นั่นก็มีคน จ้า ก็คือเราอยู่นอกวงมันอยู่ในวงแล้วเราไปยิงมันงงมาก แบบ มันเที่ยวจริง เอาเฮ้ยหาย โอ้ย มันเขี้ยว โอ้ไม่อยู่ คนหน้าเธอ ไม่เป็นไรแต่เราก็ยังบวก เยอะด้วย ก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าใครอยากจะไต่แรงเยอะๆก็แนะนำขอบขอบวงลงขอบขอบวงหน่อยมองแบบว่าที่เหมือนแบบไม่มีคนจะลงตรงนั้นนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ตาลเกมมิ่งด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ